ก็มี เรื่องอยากจะขอคำแนะนำ พวกเธอหน่อยนะ คือว่า ไอ้ เรื่องเราพูดกัน กันอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่ในตามนี้ตามนั้นก็ว่าไป จริงๆเราก็ส่วนใหญ่ก็เพื่อ พวกพวกเรา ศึกษากันถูกไหมล่ะศึกษากันคนอื่นเนี่ย คือถ้าเขาไม่คุ้นกับเราเลยแทนที่เป็นประโยชน์อาจจะเป็นโทษก็ได้ เป็นแต่ว่าอะไรที่เป็นของกลางๆอย่างเช่นเราแสดง พระธรรมเทศนาอันนี้ก็เป็นของกลางๆใครจะ ฟังมันก็ไม่ได้มีอะไร เป็นส่วนใดส่วนหนึ่งใช่ไหมเวลาเราคุยกันอย่างเงี้ยบางทีก็เป็นของเฉพาะ เฉพาะพี่ๆน้องๆกันเองคุยกันสนุกบ้าง บางครั้งก็เป็นเรื่องความรู้เป็นเกร็ดอะไรบ้างไอ้เกร็ดพวกนี้มันก็ คนอื่นเขาก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกนะ มันอาจจะมีประโยชน์เฉพาะพวกเธอนี่แหละก็อยากให้พวกเธอได้รู้เอาไว้เป็นเนื้อเป็น เป็นภูมิความรู้ของเราไปเผื่อวันข้างหน้าเธอไปเจอความจริงที่เธอปฏิบัติถึงสิ่งที่ฉันพูดอาจจะทำให้ไปยันกับสิ่งที่เธอรู้ก็ได้ แต่ตอนนี้ว่ามันเป็นแค่เรียกปฏิเวทบางอย่างก็เป็นผลของการเข้าถึง ก็พูดกันเพื่อให้เกิดอะไรเกิดความมั่นอกมั่นใจว่าการปฏิบัติมันไม่ใช่ว่ามาไร้ผล ทำมันต้องมีผล นะถ้าไม่มีผลเราก็จะพูดให้เธอไปปฏิบัติทำไม มันเสียเวลาเพราะฉันเป็นคนไม่ชอบเสียเวลาเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว นั่นก็เรื่องหนึ่งนะ นั่นก็ปรึกษากันว่าบางอย่างมันไม่มีประโยชน์ก็อย่าเอาไปให้คนอื่นเขารับรู้เลยนะ เอาเฉพาะในอนิทานได้ ในนิทานเป็นเรื่องกลางๆ ใครเด็กฟังได้ผู้ใหญ่ฟังแล้วก็คิดไปก็สนุกไปหัวเราะบ้างรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ทำมันเถอะก็นิทานใช่ไหมล่ะ โกกตอแหลมก็อยู่ในนั้นแหละไม่เป็นไรหรอก เออไม่มีอะไรแต่ว่าบางอย่างเป็นเรื่องของเกร็ดความรู้ที่เรารู้ๆกันก็อย่าเอาไปไปให้คนอื่นเขานั่นเลยนะฉันว่างั้นนะ เออเอาไว้พวกเธอรู้ไว้ เราพอใจแค่นี้ แต่คนอื่นที่อยากรู้ให้เขามาถาม จะดีกว่าเพราะว่า มันเป็นความรู้เฉพาะ คนของเรา ที่เราต้องการให้ ไว้เป็นที่คิดไว้เป็นที่ พิจารณาหรือว่าบางอย่างมันก็ทำให้เกิดกำลังใจในการที่จะปฏิบัติ เราก็ว่าอย่างนั้น แต่ถ้าเป็นแนวทางใดที่มันเป็นของที่คนอื่นไม่ว่าจะเป็น ใครก็ตามฟังแล้วมันมีประโยชน์อันนั้นไม่ห้าม ถ้าเธอจะหยิบยื่นไหนใครๆก็ ขอพิจารณาเอาไว้กันหน่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นทางไหนที่จะออกไปสร้างสื่อไหนก็ตามนะฉันไม่ได้หวงแหน ยินดีเรื่องของสิ่งที่ฉันพูดเนี่ยจะถูกจะผิดฉันก็ไม่ได้ไม่ได้มา อ่าอยากจะตัดทอนหรือว่าบั่นทอนในอันใดหรอกนะผิดก็ว่าตามผิด ไม่ต้องแก้ไข พูดผิดก็ผิดไปในนั้นนั่นแหละ นะ จะถูกจะผิดกับคนฟังก็ถ้าเขายินดีเขาคงไม่มาสนใจเรื่องผิดกับมันก็เรื่องธรรมดา เรื่องถูกมันมีประโยชน์มากกว่าก็ว่ากันไปถูกไหมล่ะแต่คนมันจะจับผิดอะไรมันก็ผิดเนี่ย มันก็ผิดได้เสมอนะ ก็ปรึกษากันแค่นี้ เธอเห็นคนว่ายังไงล่ะ นะเออ ว่าตามนั้นนะ ไม่ไม่ไม่ได้มากีดกันเรื่องการ ฟังนะเธอเอาไปฟังนะเถอะคนของเราเนี่ยฟังมาเถอะ อยากฟังอะไรฟังก็ไป อยากรู้อะไรถามฉันฉันคุยหมดอ่ะ จะอัดไว้เก็บไว้ไม่ว่าอะไรไปทบทวนฟังเอาแต่ว่าคนอื่นเนี่ยมันมีข้อบังคับอยู่ข้อหนึ่งคือว่า คนเขาไม่เคยร่วมบุญกับเรามา อะไรอย่างนั้น แทนที่จะมีประโยชน์มันอาจจะทำให้เขาสร้างเวรสร้างกรรมไปเปล่าๆเปล่าเราก็ไม่ควรจะสื่อซะดีกว่าถูกไหมล่ะเหมือนเราเราจะพูดเรื่องของเราอย่างเช่นว่าเราได้อะไรมาเนี่ยเราดีใจเหลือเกินถ้าจะไปพูดกับคนที่เขาไม่ยินดีกับเราเนี่ย แทนที่มันจะทำให้เราผู้พูดเนี่ยสบายใจเราอาจจะโดนคำพูดที่มันไม่น่าชื่นใจกลับมาก็ได้ถูกไหมล่ะ อย่างนี้ต้องเลือกเลย ยังต้องเลือกที่จะพูดกับคนที่ฟังเลยว่าคนนี้เขายินดีกับเราไหมคนนั้นเขาพอใจยินดีกับเราเปล่า เรื่องของเรานะบางทีมันเรื่องของเราเฉพาะเนี่ยเออฉันได้ไอ้โน่นมาฉันได้พระมาฉันได้ไอ้นี่มาไอ้คนบอก อีแค่นี้มันก็จะมาอวดกูด้วย <laughs> เห็นไหม โดนมาได้ไหมล่ะ เป็นอย่างนี้แหละ เออคือเราก็ต้องพูดกับคนที่เขายินดีเนี่ย แต่คนไม่ยินดีก็อย่าเก็บไว้ อย่าไปพูดเลยดีกว่านะยั้งใจเราไว้บ้างนี่ก็เหมือนกันยกตัวอย่างมันเป็นโทษแบบนี้ สิ่งนี้ก็เหมือนกันถึงมันจะดีสำหรับเราผู้ได้ฟังแล้วก็อยากให้เขาได้ฟังสิ่งที่เขาไม่เคยรู้ อย่างนี้มาก่อน แต่คนมันไม่ได้มีศรัทธา เขาไม่ได้ยินดีกับสิ่งที่ที่อยากจะฟังแบบนี้เว้นไว้เมื่อเขาถาม แต่เขาต้องการความรู้แบบนี้เออฉันฟังท่านมาว่ะลองฟังดูสิวะ ไอ้อย่างนั้นไม่เป็นไรลูก ถือว่ามันเป็นประโยชน์แล้วก็ส่งเสริมเข้าไป นะให้พิจารณากันนะ ก็ฝากแค่นี้นะจ๊ะ แล้วพอนะ